อ่ะมาดูนายกของคุณค่ะ
อืมไปโรงพยาบาล
หลังจากที่เดินทางไปกัมพูชานะคะนอนหนึ่งคืนกลับมาเมื่อวานนี้ยังเดินอ่ะไปฉันอยากให้ทุกคนดูคลิปก่อนเขาบอกว่าตอนกลับมาไข้อ่อนๆแล้วนะ
ฮะ อืม
ไข้อ่อนๆแล้วแต่ว่าลงจากเครื่องบินเมื่อวานนี้ก็สดใสร่าเริงดีนะกระฉับกระเฉงเดินด้วยรองเท้าจิมมี่ชูเนี่ยก็ดูสิไม่เป็นอะไรเลยนะ
อืม
เออแล้วก็บอกนะคะว่าไม่ให้สัมภาษณ์แล้วล่ะค่ะให้สัมภาษณ์ไปที่ทางเอ่อ
กัมพูชาแล้ว
ที่กัมพูชาเยอะแล้วสะพายกระเป๋า
อืม
Hermes ค่ะถือกระเป๋า Hermes เห็นไหมคะไม่แล้วนะคะก็ออกจากพระราชวังเขมรินทร์ก็บินกลับเลยจากโปเชงตงเลยนะจิราพรเพื่อนรักก็ไปรอรับเพราะจิราพรมีรายชื่อว่าจะต้องโดนเปลี่ยนกับอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดแล้วก็พ่อเนี่ยเอาออกเลย
อ่า
เพราะว่าได้ชดใช้ให้กับนิสิตสินุภัยแล้วนะ ก็ปรากฏว่าไม่เว้ยลูกสาวขอเว้ยขอเอาไว้เป็นเพื่อนเล่นกันนะนะเพื่อนใจเพื่อนเล่นกันก็เลยต้องเนี่ยไปแปะที่ไหนที่ใดที่หนึ่งสักแห่งใดแห่งหนึ่งเดี๋ยวจะเล่าเรื่องอีกพักหนึ่งให้ฟังเก้าอี้ตัวเดียวนี่แหละโอ้ยอลหม่านกันแต่เมื่อคืนยันนี้เลยเออมาดูนายกอุ๊งอิ๊งนะคะคนสวยเมื่อวานนี้เดินทางแต่งตัวออกมาจากโปเชงตงสนามบินโปเชงตงขึ้นเครื่องบินกลับมาเมืองไทยนะคะไปพร้อมกับสามีคนใต้กลับมาปรากฏว่ากลับมาถึงบ้านนี่ไข้อ่อนๆค่ะพอตกค่ำนี่สามทุ่มนี่ไปโรงพยาบาลเลยนะคะแล้วก็จิรายุห่วงทรัพย์นี่ก็เป็นคนออกมาเปิดเผยแต่เช้ามืดเลยว่านายกเนี่ยมีอาการไข้พอตกดึกเนี่ยสามทุ่มเนี่ยไข้หนักมาก
อืม
ก็เลยพาไปโรงพยาบาลหมอให้นายกแอดมิดรักษาตัวนะคะแล้วเดี๋ยวเช้านี้ตรวจอีกทีหนึ่งกำหนดการวันนี้เนี่ยก็ให้มอบหมายให้รองนายกกับเลขาคนอื่นดำเนินการแทนนะคะไม่ว่าจะต้อนรับใครก็ตามทีนะคะนายกก็มอบหมายให้กับ มอบหมายงานหมดเลยอ่ะส่วนคุณปิฎกสุขสวัสดิ์สามีสามีคนใต้ก็โพสต์ ไอ จี Story เป็นภาพขณะที่นายกอุ๊งอิ๊งนอนอยู่บนเตียงอันนั้นก็น่าจะเป็นเตียงสามีนอนเฝ้าอะนะคะอ่าคือสามีบ้านนี้ก็ประหลาดนะหัวเตียงอยู่ด้านหนึ่งตีนอยู่ตรงหัวนายกนะคะ <laughs> เอาก็ดูหมอนอยู่ฝั่งนู้นนะ
<laughs> เออเอานะวัดจากหมอนดูจากหมอนเออใช่ใช่
อันนู้นจะหมอนไง ดูจะหมอนหมอนอยู่ตรงนั้นนะหมอนมีลายบุ๋มไงแล้วหันตีนเข้าหัวนายกหันตีนเข้าหัวเมียเธอสามีบ้านนี้บ้านนี้ก็แปลกดีอ่าสามีเนี่ยคุณปิฎกเนี่ยก็บอกว่าใครเตือนก็ไม่ฟังร่างกายเตือนแล้วว่าไม่ไหวและอิโมจิใบหน้าเศร้ามีน้ำตาไหลออกมาข้างเดียวลูกเขยคนโปรดแก
เออ เออ
ลูกเขยคนโปรดแกแต่หันตีนเข้าหาหัวนะ <laughs> ทีนี้ปรากฏว่ามันอย่างนี้นะคะท่านผู้ชมฮะภาพเดียวเนี่ยคือเคยได้ยินมาพี่ก้องภาพหนึ่งภาพมันมีความหมายหลายร้อยล้านคำ
อ่า อ่า
ภาพภาพเดียวมันก็มีความหมายหลายร้อยล้านคำอ่ะท่านผู้ชมก่อนดิฉันจะอ่านท่านผู้ชมก่อน นายกเป็นไข้ไม่จับไข่สามีได้นะคะจะได้หายใส่แว่นนอนอ่ะหนึ่งใส่แว่นนอนแล้วนะดูแสดงเก่งจริงเลย ไม่เนียนเลยใส่แว่นนอนไม่เนียน ไม่ไหวก็ออกไปไม่ไหวก็ลาออกไป เอ่อ ไม่เคารพเมียเอ่อไม่ไม่เคารพเมียไม่เจริญนะ เอ่อไม่เนียนเลยไปแสดงมาใหม่นะ สู่ทุกขติเลยนะอุ๊งอิ๊งปกติไม่ไม่ได้ทำงานอยู่แล้วนะจะป่วยจะตายไม่มีผลอะไรต่อประเทศไทยหรอก อ่าไม่เนียนเลยเปื่อยการเมืองตลกนะใส่แว่นนอนอ่ะใส่แว่นนอนทำไม ห้ามเอาหันเท้าเข้าหาคนป่วยนะเธอไม่ล้างเครื่องสำอางก่อนนอนหรอเออโหโถเห็นกันอยู่หลัดหลัดเขมรทำของใส่หรือเปล่าเนี่ยแม้ปากเธอสีชมพูเลยนะเธอป่วยหนีประชุมหรือเปล่าจ๊ะปากแดงเชียวปากเธอมีสีเลยนะเธอทาลิปสติกหรอเธอไม่เนียนเลยนะฉันกินข้าวนะเธอ เออนี่นี่ฉันอาจจะคอมเมนต์นะ อาร์ ไอ พี ยังยังไม่ตาย เออใส่น้ำเกลือเสียบหรือเปล่าจ๊ะ อยู่ชั้นสิบสี่หรือเปล่าจ๊ะ ป่วยก็ป่วยให้ตลอดไปนะประเทศไทยป่วยมากกว่านายกป่วยอีกอันนี้อันนี้ฟังความเห็นจากท่านผู้ชมที่กำลังเขียนเข้ามาอย่างอุ่นอุ่นหนาฝาคั่งเลยนะคะไม่เห็นเลยน้ำเกลือไม่เห็นใส่น้ำเกลือผ้าที่เตียงเลย เออเฮ้ยเออเฮ้ยเฮ้ยเอ้ย กุศลธรรมายังจ้า อ่ะอันนี้นะคะอ่ะอันนี้ทีนี้เราไปดูอ่ะขอขยายทีละจุดนะจ๊ะอ่ะรู้แล้วว่า สามีเขาอาจจะหันหันหันเอ่อหมอนก็ได้มีคนบอกว่าเออเขาอาจจะนอนหัวนี่เอาหมอนไปวางตรงนั้นก็ได้นะ อ่ะขอขอขอขยายไปที่หน้านายกหน่อยจ้ะซูมอิน มาดูด้วยกันนะดูนายกด้วยกันนายกป่วยนะจ๊ะวันนี้นะจ๊ะพวกเราต้องแบบเอ่ออวยพรขอให้นายกป่วยตลอดไป อ่ะอ่าเอาขึ้นมาจ้ะนี่คือสิ่งที่โลกออนไลน์อื้ออึงกันจ้ะ พี่ชี้ชัยมงคลบอกว่า <coughs> ลูกเขยทักษิณผัวนายกนี่ใช้ไม่ได้เลยให้เมียนอนทับแว่นวันที่นายกป่วยคนไทยทั้งประเทศรู้สึกเป็นห่วงนายกนอนทับแว่น <laughs> ไม่เจ็บหัวไงวะอ่ะกลับไปดูนายกอีกที
เออ
กลับไปดูนาย นายกใส่แว่นตานอนจ้ะอืม แกใส่แว่นตานอนแกกู
ซึ่งซึ่ง ผิดผิดปกตินะ
ปกติแกก็ไม่ใส่แว่นแกอาจจะใส่คอนแทคเลนส์นะฮะอันนี้นอนก็ถอดคอนแทค
เออ
ก็ใส่แว่น แล้วปากฉ่ำตาฉ่ำปากฉ่ำเลยนะจ๊ะ ตาฉ่ำปากฉ่ำจ้ะ อ่าคือมันแบบ คือ คือถ้าถามฉันนะอันนี้ด้วยความเป็นธรรมนะนอกจากแว่นตาแล้วเนี่ยนะนอกจากแว่นตาที่ไม่ที่ไม่ถอดออกตอนใส่นอนเนี่ยนะจ๊ะอ่าข้าจะถอดคอนแทคใส่แว่นแล้วเล่น iPad แล้วก็หลับไปกับแว่นตานะอ่าอันนี้เป็นไปได้นะอันนี้ให้ความเป็นธรรมนะแต่ถ้าจะซูมเข้าที่หน้านายกอีกทีหนึ่ง
รับไปอ่าอ่าอ่า
<coughs> ซูมหน่อยซูมไปที่หน้านายกนะคะอืม แหมพูดถึงก็ดูกันใหญ่เลยนะอ่าซูมนะอ่าถอยถอยมาซูมที่หน้านายกนะ คือหนึ่งสักคิ้ว สักคิ้วขนฟูปุยปุยสอง ติดขนตาปลอมคือติดขนตาเขาเรียกเขาเรียกทำขนตา อ่าซึ่งอันนี้ต้องเปลี่ยนทุกเดือนอ่าทำขนตา
อ่า
สักคิ้ว ทำขนตาถาวรและสักปากอืมสักปาก
ถักให้แดงเนี่ยเหรอ
เออเออเขาจะสักอะไร
อ๋อ ไม่ใช่ว่า ปากแดงเพราะเป็นไข้
ให้มันเรื่อยๆคือตื่นมา
ไม่ใช่ปากแดงเพราะเป็นไข้อย่างเงี้ยเหรอ
คือตื่นมาแล้วผัวไม่ตกใจเอางี้
อ๋อ
คือเมียหลายคนตกตื่นมาแล้วผัวตกใจนะ
ทำไมปากซีดอย่างนี้เหรอ
ทำไมมึงตายแล้วยัง
<laughs>
หัวยุ่งเลยคิ้วก็ไม่มีตาก็ไม่มีปากก็ไม่มีเอ๊ะนี่ฉันแต่งกับใครมาเนี่ยใช่ไหม
เออ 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 <laughs>
หลายคนอ่ะเมียหลายบ้านนะ
อ่าอ่า
ผัวตื่นมาแล้วตกใจ อันเนี้ยสักทั้งหน้าสักคิ้วทำคิ้วแล้วเขาก็จะนิมติดขนตาเขาจะติดขนตาเลยแบบว่าเขาเรียกอะไรนะต่อขนตา
อ่า
ต่อขนตาปลอม
ไม่ต้องถอดบ่อยๆใช่ไหมอ่า
เออเดือนนึงก็จะปัดปัดปัดเดือนหนึ่งทีก็ไปทำทีเดือนหนึ่งไปทำต่อขนตาก็จะต่อทีละเส้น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 เลยนะต่อขนตาปลอมแล้วริมฝีปากเนี่ยเขาสักสีสักสีเธอจำไม่ได้เหรอเมียเก่าพิธาตอนที่พิธาลงรันแคมเปญเลือกตั้งอ่ะเมียเก่าพิธาไปสักปากสีส้มถูกเตะแล้วยังไม่ยอมจำอ่ะเออนั่นน่ะเนี่ยสักอันนี้สักปากคือไม่ได้แต่งหน้านอนแต่ว่าเขาสักไง
อ่าอ่า อืม อ่า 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 อ่า
อ่าคือน้องอ่ะน้องอุ้งอิงเนี่ยน้องอุ้งอิงเนี่ยแกเนี่ยไปไปเหลาขาที่คลินิกแห่งหนึ่งเพื่อนฉันเล่าให้ฟังพอดีไปเพื่อนฉันก็แหมเมื่อกี้เมื่อกี้เพื่อนฉันเขียนมาเลยแกเรียกอาต่ายไม่ได้นะเขายังเขาเกษียณปีหน้าแกน่ะเกษียณแล้ว
อ่า
แก
<laughs>
แกแกต้องเรียกเขาน้อง
อ่า
เขายังไม่เกษียณเขาน้อง
อยากเป็นหลาน
อยากมีหลาน พีท คือ คือคือเพื่อนฉันเนี่ยไปไปเจอก่อนหน้าที่เขาเป็นนายกนะเขาไปเหลาขาเธอจะเห็นว่าขาเขาเล็กอ่ะ
<laughs> อืม อืมอืม
ขาเขาเล็กแล้วตัวเขาใหญ่อะตัวเขาเออตรงตรงกลางตรงกลางเขาจะป้อมๆหน่อยอะนะเขาไปทำขาเล็ก
ทำให้ขาเรียวอะไรเงี้ยนะอ่าอ่า อ่า
คลินิกเดียวที่เพื่อนฉันไปทำ
อ่า
คือเพื่อนฉันได้แก่แล้วไม่เจียมตัวไง
อ่าอ่า
กลัวผัวไม่รักก็ไปเหลาขาเขาเรียกเหลาขาเรียว
<laughs> อ่า
อ่านาไปหลับนายกไปเหลาขาเรียวกับคลินิกเดียวกับเพื่อนฉันอื
อ่า
มอืม ส่วนเหลาหน้าเนี่ยไปเกาหลี เหลาหน้าที่เกาหลีโดยเพื่อนเขาเองเพื่อนของเขาเอง บอกสมัยมาริกาบุญมีตระกูลเนี่ยนะเล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนมาริกาบุญมีตระกูลมหาสุขช็อปเนี่ย <laughs> เขา เขาจะไปสิงอยู่ที่ฟาราเบลล่า มันจะมีคลับแห่งหนึ่งซึ่งดังมากอยู่ด้านหลังสปอร์ตคลับอยู่บนถนนราชดำริตรงข้ามเซนต์รีจิสตรงข้ามโรงแรมเซนต์รีจิสซอยเชฟแมนอะนะ ตรงนั้นเนี่ยจะมีคลับคลับซึ่งเราเข้าทางด้านนี้ก็ได้เข้าทางสปอร์ตคลับก็ได้ เขาชื่อฟาราเบลล่าฟาราเบลล่านะเจ้าของเนี่ยเป็นไฮโซหล่อมาก
อืม
ที่นั่นเป็นที่สิงสถิตของบรรดาคนดัง มาริกาเป็นคนดังเขาก็ไปสิงสถิตที่นั่นถ้าเราอยากจะเจอมาริกาบุญมีตระกูลมหาสุขช็อปก็ต้องไปเจอที่ฟาราเบลล่าในคืนวันพฤหัสศุกร์อะไรแบบนี้ ถ้าเธออยากจะเจอวันอยู่บำรุงก็ต้องเจอที่นี่พี่เป๊กสัญชัยก็ที่นี่ บรรดาคนดังทั้งหลายเลยแก๊งพี่เป๊กแก๊งน้องวันแก๊งใครต่อใครก็ต้องไปเจอที่ฟาราเบลล่ารวมทั้งแก๊งน้องอุ้งอิงด้วย เขาจะอยู่ที่ฟาราเบลล่าแล้ววันดีคืนนี้เขาก็พากันไป เกาหลีไปทำนู่นทำนั่นทำนี่ทำนี่อะไรอะไรอย่างเงี้ยก็สวยนะเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่สวยมากกิติมาเมื่อวานนี้เพิ่งพูดกับพี่พี่ปองอุ้งอิงเวอร์ชันนี้สวยมากอืมจะเป็นเวอร์ชันไง
อืม
เออซีซั่นนี้เวอร์ชันนี้ซีซั่นนี้เวอร์ชันนี้อะไรอย่างเงี้ยอืม
ผมจดจำเวอร์ชั่นที่ศาลอย่างเดียวอะ
อ๋อที่เบะเหรอ <laughs> ที่เบะปากอะเหรอ
<laughs>
เวอร์ชันเบะปาก